นาหม่อมรุ่งเรืองเลื่องลือมานาน ตั้งแต่เมื่อครั้งโบราณ ผู้คนกล่าวขานกันมานานนม ของดีมากมายใครที่ได้แวะมาเยี่ยมชม ต่างยอมรับว่าเหมาะสม ยกนิยมหนึ่งไม่มีสอง
สำนักงานสาธารณสุขอำเภอนาหม่อม ตั้งอยู่บริเวณที่ว่าการอำเภอนาหม่อม มีบุคลากรปฏิบัติงานจำนวน 6 คน วิสัยทัศน์ของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนาหม่อม เป็นองค์กรสนับสนุนเครือข่ายด้านสุขภาพ ในการสร้างสุขภาวะติดอันดับ1 ใน 5 ของจังหวัดสงขลา ภายในปี 2555 พันธกิจของสำนักงาน พัฒนาคน พัฒนางาน ประสานเครือข่าย ใส่ใจเทคโนโลยี ค่านิยมร่วม ทำตัวเป็นแบบอย่าง สร้างความสามัคคี มีคุณธรรม ทำงานเป็นทีม สำนักงานสาธารณสุขอำเภอนาหม่อม มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัดจำนวน 3 แห่ง ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาหม่อม ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ระยะทางจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอประมาณ 1.5 กิโลเมตร มีบุคลากรปฏิบัติงานเป็นข้าราชการ 6 คน ลูกจ้างเงินบำรุง 1 คน และลูกจ้างชั่วคราว 3 คน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทุ่งโพ ตำบลทุ่งขมิ้น ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ระยะทางจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอประมาณ 6.5 กิโลเมตร มีบุคลากรปฏิบัติงานเป็นข้าราชการ 4 คน ลูกจ้างชั่วคราว 3 คน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่เปีย ตำบลคลองหลัง ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ระยะทางจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอประมาณ 2 กิโลเมตร มีบุคลากรปฏิบัติงานเป็นข้าราชการ 4 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน และลูกจ้างชั่วคราว 1 คน ผลงานที่สร้างความภาคภูมิใจให้แก่ชาวสาธารณสุขอำเภอนา พัฒนาเด็กเล็กผ่านเกณฑ์ระดับดีมากทุกแห่ง และศูนย์เด็กเล็กผ่านเกณฑ์มาตรฐานศูนย์เด็กเล็กน่าอยู่อันดับ 3 ของจังหวัดสงขลา พร้อมทั้งผ่านเกณฑ์ศูนย์เด็กเล็กปลอดโรคจำนวน1แห่ง ชมรมผู้สูงอายุดีเด่นอันดับ 3 ของจังหวัดสงขลาจำนวน1ชมรม ส้วมสาธารณะผ่านเกณฑ์สุดยอดส้วมสาธารณะระดับจังหวัด1แห่ง อสม.ดีเด่นย้อนหลัง 5 ปี ระดับภาค 1 คน ระดับเขต 5 คน และระดับจังหวัด 1 คน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง สามารถรองรับการนวดแผนไทย โดยให้ผู้รับบริการใช้สิทธิ์จ่ายตรงได้ เป็นแหล่งฝึกปฏิบัติงานของนักศึกษา เป็นที่ยอมรับของหลายๆสถาบัน จากบรรยากาศ และสภาพแวดล้อมในการปฏิบัติงานของบุคลากรของหน่วยงานในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนาหม่อม จะเห็นได้ว่า ในเบื้องต้นมีความสอดคล้องกับค่านิยมร่วมกล่าวคือทำตัวเป็นแบบอย่าง สร้างความสามัคคี มีคุณธรรม ทำงานเป็นทีม และส่งผลให้องค์กรเป็นองค์กรที่มีชีวิตชีวา สามารถปฏิบัติงานตามพันธกิจ และบรรลุตามวิสัยทัศน์ขององค์กรต่อไป
นาหม่อมเป็นเมืองรุ่งเรืองคุณธรรม ผู้คนต่างร่วมน้อมนำยึดธรรมะมิได้ไขว่เขว ต่างมีน้ำใจ ไมตรีไม่มีเสเพลเชิญท่านทั่วไทยถึงแดนมาเลมาร่วมสนเสที่เมืองนาหม่อม